เมนูมื้อเย็นจ้า โอ้ น่ากิน ซุปเปอร์เนาะ ต้มซุปเปอร์ใส่เห็ด โอ้ ต้มยำ ต้มยำ น่ากิน โอ้ย จะจามแล้วเด้อ <laughs> ว้าย <laughs> แต่แซ่บ รอให้เปื่อยเนาะจ้ะ ใส่เหมือนเดิมเนาะ คนอร์ เดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำก่อน โอ้ย นัว อืม นัวนัวนัว เดี๋ยวรอให้ไก่สุกก่อน ว้าว ของแซ่บ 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 ใส่เห็ดนำ แล้วใส่ต้นหอม ต้นหอมผักชี ใส่ต้นหอม อ่า นี่เนาะจ้ะ นี่ ใส่สุดท้าย เดี๋ยวใส่สุดท้ายให้ไก่เปื่อยก่อนเนาะ สุกได้ที่แล้วนะคะ เปื่อยพอดี จะแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย จะขอใหญ่ๆ ใส่ผัก ต้องโอเนาะ ต้องโอใบต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูด ความแซ่บ ความแซ่บ กลิ่นหอมหอม โอ้ย หอมมาเลย พอผักโดนน้ำร้อนก็หอมเลย ใบมะกรูด หอมขึ้นมาเลย ต้องไปกินข้าวก่อนหิวข้าว โอ้ ได้กิน ไปพี่น้อง ทานข้าวด้วยกันสุกแล้ว ปิดไฟ ปิดไฟ น่าทานไหมคะเพื่อนๆใส่เห็ดฟางแล้วก็เห็ด เห็ดขาวน้องลูกเขาเอิ้นว่าจัง โอ้สุดยอดมาก น่าทานมากเลย ยอดสุดยอด ร้อนๆเลยจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปสุดยอด